มัน เฮายังพอได้เก็บ
ดอกใหญ่ๆแล้วครับนี่
เฮายังพอได้เก็บอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ตูมใหญ่ๆแล้วนี่ อืม
บ่หลายแล้วจ้าเห็ดเริ่มวายแล้ว
เริ่มบ่ออกหลาย โอ้เขาเห็น
สาวเน็ตกับบ่าวชัยหมานหมานจ้า
สาวใช่ สาวใช่กับสาวแนท นี่สาวแนทนำทีม
วันนี้พาสาวๆมาแอวป่า
สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง วันนี้มาเลาะป่าเหมือนเดิมครับ แต่ว่าได้มาครับ
เราก็
แต่ว่าฝนตกตัวครับ
เราก็ยังล่าเห็ดว่านฝนตกเมิดมือ
ครับ
สวัสดีจ้า
ครับวันนี้มาลุยกันต่อครับ จะได้เฮ็ดอย่างห้องครับสาวแนทเจอเฮ็ดละโงก
เดี๋ยวลงมาเจอเห็ดล่ะ
เออหมานหมานครับวันนี้ลองหมานก่อน
ลองหมาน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 
เฮ็ด หมานเฮ็ดบานก็มีครับ อ่า
มื้อนี้เขาเจ้ามาเห็นคนใดหน่อยๆเนาะ
อืม
มาเมืองเฮาว่าเฮาสิได้บ่มื้อนี้ โอ้ยเก็บบ่ได้
แหกหมานครับเฮ็ดละโงกนี่ยังได้ตุ้มๆอยู่ครับนี่
ยังมีตุ่มให้เฮาเก็บอยู่จ้านี่
อืม
บ้านก็เอามื้อนี้
มีบ้าน บ้านก็เอาไปขายไปให้เขาหนึ่ง
อืม
มีคนสั่งอยู่ครับ
มีคนสั่งอยู่จ้านี่
เป็นหนึ่งขายได้อยู่ นี่ข้างบนมีไข่ครับนี่ ไข่มีตูมมีไข่อยู่ บนโลก
จ้านี่ เฮ็ดเพิ่นออกใหม่มื้อแรกเพิ่นดอกไง
อันนี้ไข่ครับ
มื้อสองก็เริ่มทยอย เฮ้ยนี่ ไม่ประทันจ้ะ
โอ้สามไข่ สองไข่ไง ไข่หนึ่งหน่อยอยู่
ไข่นี่คือหน่อยอยู่นี่ แต่กับฟอล่ะ มันบ่ใหญ่หรอกจ้ะมันเน่าเนี่ย มันมันมันแล้ว
ไปไปกันต่อครับมันๆครับวันนี้
ถุงบ่มา ถึงงานก็ออก
เห็ดพึ่งไข่ครับพี่น้องโอ้ยเห็ดพึ่งไข่ก็ออกอยู่ เรื่อยๆเนาะ พึ่งไข่ โอ้โหโอ้ยตกตกตก พึ่งไข่โอ้นี่บานแล้วครับเนี่ย อันนี้เห็ดจีหนึ่ง โอ้ยออกลาครับผมได้ ได้สองจีครับ สองดอกเห็ดพึ่งไข่ครับ โอ้ตอนนี้เห็นตูมพี่น้อง <laughs> น้องอก
เจอหนึ่งไข่ เอ้ามื้อนี้คนเงียบๆจ้ะเนี่ย เก็บเห็ดสมปิ เจออีกแล้วสองสามไข่ ดอกกำลังน่ารักเนาะ สามดอกน่ารักน่ารัก จ้ะ
อ่าไปต่อพี่น้อง อ่ะ
เจออีกสองไข่
<laughs> สองไข่
น้อยๆงามบ่พี่น้อง
เริ่มออกห่างๆแล้วครับ
เริ่มวายอีกแล้วเฮ็ดออกสองสามมือก็บ่มีแล้ว
ค้นหาหลาย
นี่นี่เนี่ยเห็ดแดงเฟือนเห็ดแดงขม
อืม นี่แดงเฟือนครับ
แบบนี้แบบนี้บ่เอาค่ะบ่กินเนี่ย รสชาติมันเผ็ด ขม
ดอกก็น้อยดอกบางๆ อ่าพี่น้อง เจอแล้วครับโอ้ยสามตูม นี่ครับ อ๋อ โอ้งามๆครับ ตูมงามๆครับพี่น้อง นี่ เหมาะครับ นี่ครับ เหมาะขนาดพี่น้อง งามๆครับ แยกกับสาวเน็ตสาวเน็ตไปอีกทางหนึ่งครับ เดี๋ยวกลับมารวมๆกันครับ โอ้นี่ทำไข่ครับนี่ บนทำไข่นี่พี่น้องนี่ นี่ ไปไปต่อครับ โอ้ปลาไข่หมดแล้วครับพี่น้อง อืมสองไข่สามไข่ครับนี่ โอ้ โอ้หานักนี่ครับนี่ พี่น้องฟังดู ครับ นี่หนึ่งไข่สองไข่สามไข่ ไข่ไข่น้อยๆครับนี่ อืม ครับ ไข่น้อยอยู่ครับนี่ ปกไว้ น้อยอยู่ครับ ไข่น้อยอยู่ครับนี่ เก็บไว้ปกไว้นะครับ หมายไว้ อื่นมาดูใหม่ นี่เห็นไข่พี่น้องใกล้ๆกันนะครับ นี่ก็ อืม ไข่งามๆอยู่ครับ ปะนะครับพี่น้อง โอ้ หลายไข่อยู่ครับนี่ พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าไข่ครับ สอนแน่ไปอีกทางจะได้ได้ไหมเนอะ เราใช้มา แยกเราใช้แยกมาทำตีนึงครับ สอนแน่ไปอีกตีนึงจะได้ได้ไหมเนอะ นี่ก็มารวมๆกันครับ ครับ ปะทำสองตูมครับพี่น้อง สองตูม อันนี้อยู่คู่กันนี่พระเราคู่กัน แมงเจาะหน่อยครับนี่ เจาะ ได้อยู่ ครับ ตูมครับพี่น้องนี่ นี่ นะครับซอกหินที่มัน <laughs> เห็นดอกเขาเนี่ย ดอกหน่อย
พี่น้องมึง
ออกจากออก
<laughs> ออกเก็บยากขนาด
มีข้างทางแล้วครับพี่น้อง
ออกย่อยๆผู้
อืม ข้างทางรถอีกแล้วครับนี่
ทางทางรถเหรอจ๊ะเนี่ย ไกลๆกันกับมือนั่นนะมองเก็บเดียวกัน
จ๊ะเอ๋ ใส่ตะกร้ากันครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกกิ่งลงไป ขานน้ำหา นี่มีต้นไม้ล็อกไว้ ครับ ตะกร้าก่อน โอเค ฝนก็มืดมากแล้วครับ ฝนจะตกแล้ววันนี้นะ อ่ะสาวเน็ต ปะหันแล้วครับอ่ะ อ่ะตุ้มใหญ่ๆ
มื้อนี้เก็บสบายสบายคนบ่หลาย
อืม
<laughs> เขาเริ่มว่าเฮ็ดไหวแล้วจ้ะนี่ เริ่มบ่ใครมีแล้วเขาว่า เขาไปบ่ถึงหมองมัน <laughs> เฮายังพอได้เก็บ
ดอกใหญ่ๆแล้วครับนี่
เฮายังพอได้เก็บอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ตุ้มใหญ่ๆแล้วนี่ อืม
บ่หลายแล้วจ้ะเฮ็ดเริ่มไหวแล้วเริ่มบ่ออกอ่ะ อืม โธ่
นี่
ตุ้มนี่ไงโพดโพ
แต่ละวันเจอแต่ตุ้มใหญ่ๆนะครับ มีอยู่ยังตุ้มใหญ่ๆยังมีเหลือเก็บอยู่ เหลือไว้ให้ประกวดได้อยู่ <laughs> อ่ะไปต่อ
ไป
อ่ะพี่น้องป้าหันแล้วครับ ไข่ ไข่แฝดกันนี่ อยู่ติดกันได้ว่ะ
พี่น้องไข่แฝด ขนาดเห็ดยังเป็นแฝดเนาะ
อืม
ธรรมชาติ สร้างสรรค์ นี่ มื้อนี้ได้ซ้ำนี่จ้านี่ ไปต่อเรื่อยๆจ้าเอ๋
เอ๊
หนึ่งไข่ เนาะพี่น้องเนาะ
อยู่คู่กันนั่นละ ไม่ยอมห่างกัน เหมือนเราสองคน <laughs> เหรอ
ไปไหนก็ไปด้วยกันนะนี่เนาะ
อืม
เนี่ย
อืม
จ้า
เดี๋ยวเอากระตาของ บ่าวค้อนใช่มา
ไปเลย
เอ้า
เออ
สาวเนี่ยจัดการนี่เลย
อีกสองดอกงาม
เออนี่ก็คู่กันอีกแล้วครับ
จ้า
นี่ เห็ดระโงก สวยๆ
น้ำไข่
เจอแหมกู้แล้วครับ
<laughs>
นี่ให้กู้นี่อยู่ห่างกันหน่อย
เจออีกแล้ว เด้อแอบ
แอบแอบหน่อย
ลบ จ้า
แอบแอบก็ลบบ่พ้น
ก็ยังได้งามๆอยู่
เออ เพราะนี่ลมเย็นสบายครับ
อากาศดี
ข้าวฝนจะตกวันนี้เห็นนะครับตั้งเชียงใหม่ตกทั้งวันครับ
พระแอมไข่ โอ้นั่นไข่นึ่งนั่นเห็นอยู่ในสีขาว
ปะนะครับ ไหนนี่
นี่
เออ
<laughs>
ใบไม้มัน คุ้มไว้ หัวเขาเห็น
ยังเป็นไข่งามๆอยู่จ้ะเนี่ย
อืม ให้คนมักรอบป่ามาเห็นดีกว่าเนาะ
<laughs> สาวแนทกับบ่าวชัยหมานหมานจ้ามือนี้
เริ่มแนะนำตัวเนาะบ่าวชัย
อืม
<laughs> บ่าวชัยกับสาวเน็ต
เอาไปฮือพี่สร้อยวะ
นี่
ต่อกันนะ
ป้าเขา
ป้าได้ตั้งเยอะ
อีไอ้สีดงไปกิโลเก้านะ
สามโลพุทธกะสองสามโล
อันนี้สี
จีไว้ตีบ้านไว้ตีไว้หนึ่ง
ขายก่อนจีน
อืมพี่แวจะไปป้อหันวะแต่ว่าพี่แวได้หน่อย
อืม ยังครบปุ่นอ่ะ
พี่แวซอเห็นจะได้ขายตัว มันก็กินนะ ขายป้อเต่าหันตะฮะ
เลยบ้านกันหมดเนาะ
บ้านนึงนะ
บ้านเร็ว
วันนี้ พอต้องหุบพยุบละ
แล้วก็เอาซองกันบอกเอาตะกร้ามันจะได้บ่บ่บาน
บีถ้าตะกร้าไม่มีเราก็มีฟืนนะกะ ตัวหาปีเตียวอยู่อะ
ความหมด
นี่เห็นตัวงามๆพี่น้อง เหมาะครับ
แต่ที่ห้องของลงเลยนะ ที่ ออกมานี่ไงเนี่ยนะ ฮันเนาะ มาถ่ายรูป
พี่น้องเห็ดกอแดงหลวงครับนี่
เจอเห็ดแดงยักษ์เฮ้ย
โอ้ดอกใหญ่ขนาด ดูโอ้พี่น้อง
มาหอดปลาเห็ดแดงค่ะมันนี่ เห็ดว่ายแล้วมีแต่ดอกบานๆมันเนาะ
อืม ดอกบ้านๆแก่ๆ
อลังการดอกใหญ่ค่ะ เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ
อืม เนาะ ยังไงครับ โอ้สามดอกก็เต็มซ่าแล้ว
บ้านหมดละจ้ะนะ ดูมันกัน
ไปต่อครับเพื่อได้ปะเห็ดระโงก
โอ้ยเหมือนในเข้ามา มองเห็ดแดงกอมีแต่ดอกบ้านมันจะเนี่ยตุ่มบ่ใครมีแล้วมันว่ายแล้วบ่มีแล้ว
แต่บ้านๆครับ
หมดแล้ว
ตุ้มตีจะลอดจะแลดแบบปะแล้ว
หมด
ไปได้มึงเอาไปต่อปิก
ออกไปเถอะเนาะ
<laughs> ปิกออกไปแล้วเนาะอ่า
มีแล้วเห็ดบ้าน
ปิกออกไปสหารเลยเลยเฮ็ดเริ่มใครมีแล้วครับ นี่เอาปลาทีมงานมาตัววันนี้ ทีมงานมาไล่ไปเลิก ไปไปต่อมึงเอา นี่หน่วยบวกครับพี่น้อง รอมันแห้ง เกิดมาเก็บเอาไปไปผ่านะครับผ่า เอาข้างในมันเอาไปคั่ว คั่วกินแซ่บมันออกมันๆครับ ออกมันๆหอมๆครับไปทอดเอาไปคั่ว รอมันแห้งก่อนครับเอาไปผ่าครับ แล้วเรากินเนื้อข้างในมันครับนี่บวกครับ นี่วัวมัน เคี้ยวๆแล้วเอามาขายครับขาย ขายไหวนะครับ มันบก
ไปปีกบ้านกันแล้วจ้ากลับบ้านกันแล้วเมื่อเฮือน เฮ็ดไหวแล้วแต่ก็ได้คนหาบอยู่ กลับบ้านกันแล้ว
อ่าสารเนี่ยสรุปของงานวันนี้ครับ
วันนี้ผลงานของเขาได้แค่นี้จ้านี่ วันนี้เฮ็ดเริ่มไหวแล้วคนหลายมันก็บ่ใครมีเฮ็ดแล้วจ้านี่ได้ ซ้ำนี่ละมื้อนี้ ได้เฮ็ดแดงกอนำไปหาเฮ็ดแดงกอกะได้แต่ดอกบานแล้วมัน
ก็เริ่ม เริ่มบานแล้วครับ
ดอกตู้มหมดแล้วจ้านี่ ตู้มีหน่อยๆ มันวายถิ่มหมดแล้วเฮาไปเก็บบ่ทัน เก็บเฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดอันนี้ก็วายถิ่มมันอยู่คนละหม้องเนาะ
อืม
ปลาใดปลาปลานี่ปลาเฮ็ดแดงปลานี่โคกนี่เฮ็ดละโงกออกจังซี่แม่จ้ะไปบ่ทันบ้านถิ่มหมด ผลงานของเฮามื้อนี้ก็หมานอยู่จ้านี่ได้อยู่ได้คือเก่า <laughs> ฝนตกก็เลยได้มาสรุปผลงานอยู่บ้านจ้ะปลาฝนตกค่ำ
ครับผมครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับก็ได้ กระตากลัวนะครับตากลัวอยู่ครับ สรุปของงานที่ปลากับฝนตกครับว่าห้อง ก็เล่งกันมาที่บ้านครับ
ถ่ายบ่ได้เร่งกลับมาบ้านกัน
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคนมักเลาะป่าอีสานพาลุยนะครับทางเพจทาง YouTube นะเป็นน้องครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ให้คำติชมมานะครับให้กำลังใจคนมักเลาะป่าอีสานพาลุยนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับชมคลิปใหม่ๆกันใหม่นะครับวันนี้ เราสองคนลาไปก่อนนะครับเอาเฮ็ดไปล่างก่อนเนอะครับ เฮ็ดไปล่างก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีเหตุอีกบอมืออื่น
นี่ แต่ละวันเห็ดก็ตุ้มๆใหญ่ๆอยู่ครับ เห็ดกอแดงกำลังจะวายแล้ว